เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอลเป็นการโอ้โหยิงลูกนี้ลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ แน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เฟเบอรี่
พาบอลบุกขึ้นหน้าเป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
ที่จะไม่ให้เกมจบไปแบบไม่รู้แพ้ชนะนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้รับรางวัลตอบแทนจนได้
อัมราบัต
แดเนียลเจมส์
ลูกากู ยิงได้เฉียบขาดนำเข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
เฟเบอรี่
คืนบอลให้กับเพื่อน ลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ เป็นจุดโทษที่ดี
มาเลเซีย เล็กซิสซานเชส
ยิงได้เฉียบขาดลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ออกไป2-0ได้โอกาสแล้วลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ อัมราบัต
เล็กซิสซานเชส
เก็บไว้หมดแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
มาเลเซีย เล็กซิสซานเชส
มีโอกาสเปิดบอล
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู ลูกากู
มาเลเซีย เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ลูกนี้ได้ยิง เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก โมงให้เพื่อนครองบอลได้ ได้โอกาสแล้วทำประตูได้ ดูได้ลุ้นเหมือนกันแล้วก็สกัดได้ ออกนำ 2-0 ผู้เล่นกระจายตัวออกไป บอลหลุดมือผู้รักษาประตูไล่ออกมา ได้โอกาสแล้ว
ลูกากู
ทำประตูได้ เปิดบอลได้โอกาสมาถึงแล้วทอมเคเวอรี่ทำประตูได้อย่างสวยงาม เป็นจุดโทษที่ดี แม้ว่า
แอชลีย์ยัง
ต่อบอลได้ดี มีโอกาสเปิดบอลทำระบัดทำประตูได้อย่างสวยงาม
เฟเวอรี่ เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ถูกผู้รักษาประตูปัดออก
องรี แดเนียลเจมส์
ทดเวลาเหลืออีกแค่2 นาที
เฟเวอรี่
นี่เป็นโอกาสอีกครั้งลูกนี้ทอมเคเวอรี่ทำประตูได้อย่างสวยงาม เคเวอรี่ เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นสกอร์พวกเขานำ ลูกากู ประตูแรกจบอย่างสวยงาม
เล็กซิสซานเชส แดเนียลเจมส์
โอ้โหยิงลูกนี้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เฟเวอรี่
อเล็กซิส ซานเชส ได้โอกาสแล้วอเล็กซิส ซานเชสทำประตูได้อย่างสวยงาม ต้องทำประตูให้ได้ประตูแรกจบอย่างสวยงาม พวกเขามีความสุขแล้วครับเมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียแล้วครับใกล้จบครึ่งแบบนี้มีผลกับทางแท็กติกและทางจิตวิทยามากเลยทีเดียว
1
เล็กซิส ซานเชส
ลูกากูเป็นลูกยิงทีมสกอร์นำแล้ว
แดเนียล เจมส์
โอ้เขาผ่านไปแล้วอเล็กซิส ซานเชสทำประตูได้ มาร์ติเนส
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เริ่มช่วงครึ่งหลัง
ได้ครอสแล้ว ลูกากู
ทำประตูได้ กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก ได้โอกาสแล้วลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ ได้โอกาสจากการได้โอกาสแล้วเป็นประตูพวกเขาไล่เข้ามาแล้วครับ
เล็กซิส ซานเชส
โอ้โหยิงลูกนี้ลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
แดเนียล เจมส์
ได้โอกาส
ได้ครอสแล้ว
เสมอกันอยู่นั่นคือโดยอเล็กซิส ซานเชส
ลูกากูมงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เล็กซิส ซานเชส
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง ยิงได้เฉียบขาดพวกเขานำแล้ว วันนี้ทำได้ถึง2ประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
ผู้รักษาประตู
แอชลีย์ยัง
ลูกนี้ได้เปิด
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
Going on the field is number 31,
ลูกากู
Bastian Schweinsteiger.
ทำท่าจะเปิดบอล โอกาสมาถึงแล้วลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขา
ต่อเวลา 3 นาที
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
แอชลีย์ยัง
ลูกนี้ได้เปิด
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เซฟได้ดี โยนบอลมาลูกนี้
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอกาสมาอเล็กซิส ซานเชสทำประตูได้อย่างสวยงาม ได้โอกาสแล้วไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
เฟเวอรี่
ลูกากู เป็นประตูพวกเขากลับมาแล้ว
แอชลีย์ยัง
ยัดเข้าไปได้เลย เดนิเอล เจมส์นั่นเป็นสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเป็นการเริ่มต้นที่ดี ผู้ตัดสินที่ 4ชูป้าย
There will be at least 3 minutes of added time.
ว่าต่ออีก 3 นาที เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากโอ้อเล็กซิส ซานเชสทำประตูได้อย่างสวยงาม ประตูที่2ก็ตามมาติดๆนะครับ
เป็นช่วงน้ำขึ้นแล้วรีบตักได้จริงๆแหละครับเล่นเอาคู่แข่งไม่ทันตั้งหลักกันเลยทีเดียว เป็นลูกยิงแบบจ่อๆเลยครับแต่ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้เทเบอรี่ ลูกากู
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ตามมาด้วยธงแบบนี้ก็เฮเกอร์กันไปแหละครับฝ่ายที่ยิงได้
อัมราบัต
เทเบอรี่ เล็กซิสซานเชส
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
แอชลีย์ยัง
อัมราบัต ส่งคืน โอกาสมาถึงแล้วทอมเคเวอรี่ทำประตูได้อย่างสวยงาม
เทเบอรี่
อัมราบัต
เล็กซิสซานเชส
ลูกากู
โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดาเลย
โซชาลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ มันเป็นโอกาสสำคัญแล้วครับที่ทำประตูได้ ทำท่าจะเปิดบอล
ลูกากู
ชนเสาเข้าไปแล้ว กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
แดเนียลเจมส์
อัมราบัต ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ ที่อันตราย นั่นเข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน พวกเขามีความสุขแล้วครับเมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม โอ้เขาผ่านไปแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้จังหวะเข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ซาก้า เทเบอรี่ ได้ครอสแล้ว ลูกากู
แล้วก็ชนเสาเข้าไป ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
มาร์ติเนส แอช ลีย์ยัง
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
ผู้ตัดสินที่ 4ชู ป้ายว่า ต่ออีก 3 นาที ลูกากู ได้โอกาสอเล็กซิส ซานเชสเสมอกันอยู่แต่คือสกอร์ที่เท่ากัน ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ ถือว่าสมราคาจริงๆ